วิธีการตั้งค่าโรงงานของรุ่น P33 และ P50 นะครับ ให้เข้าไปที่ Setting แล้วกดค้างนะครับ และไปที่เมนู Factory นะครับ Factory Set นะครับ กดค้าง ในเมนูนี้เขาจะให้เลือกภาษานะครับ ภาษาที่จะเข้าโรงงาน กดค้างทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกภาษาอะไรแล้วก็กดค้างอีกครั้งหนึ่งเลือกภาษาอังกฤษนะครับ กดค้างอีกครั้งหนึ่ง เอาภาษาอื่นก็กดไปต่อนะครับ Set Country นะครับ กดค้างครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่เราจะใช้ก็คือ PEA-W นะครับ และกดค้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเจอแล้วนะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ